เมื่อเด็กหงอยากลองเล่น full แมนยูจะเป็นไงคลิปนี้พาไปดูโอ เคนะครับผม
Uno de los mejores de la región.
เกมเริ่มเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่า full แมนยูของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าแพ้ก็
¡Comienza el encuentro! El Lampoon Warriors y el Manchester United.
ต้องเข้าใจครับทีมมันไม่ ตึงนะครับเราหยอกหยอกหยอก โอเคเฟชเชอร์มาที่
Ruud van Nistelrooy se merece estar por derecho propio entre los mejores delanteros de su época.
ฟอลสโคสโคแม่งเอ้ยสโคเสียไปแล้วเฟช เชอร์โอ้โหดีวันบีโอ้โหวัน
Registro goleador es simplemente espectacular.
บีแม่งรั่วอีกแล้วรั่วอีกแล้ว
El holandés es uno de los mejores nueve que he visto nunca.
โอ้วันบีแม่งแน่นนะ เนี่ย
Es que su forma de jugar no se basa solamente en la velocidad y la potencia.
แน่นนะ เนี่ยยกมาที่เบค จ่ายยังเหี้ย
Es que también sabe.
เอาแล้วจ่ายเสียงมาที่เวลูนี่ดู เวลูนี่ขยี้ใจนั่นไงกูไม่น่าเล่นเลยตอนแรกก็ดีอยู่แล้วนะครับโอ้โหนาเกษมนาเกษมแทงมาที่คันโตน่าคันโตน่าโอ้โห
¡Avanza con la pelota! Esa pelota entre líneas.
นิดเดียวอู้แล้วพลาดว่ะอย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อยดูเวลู
La tienen otra vez y sin
นี่ขยี้ใจโอ้โหหวานเจี๊ยบ
¡Disparo!
คู่กองหน้าครับ
¡Gol!
ลูนี่เป็นไงตัว
¡Gol, gol, gol, gol del Manchester United!
ใหม่คือได้นักเตะใหม่มาเนี่ยผมก็เลยอยากจะลอง full แมนยูดูนะเพราะว่าได้ลูนี่นะครับเฟอร์ดินานด์นะครับอีกหนึ่งคนที่ได้มานั้นเรียบร้อยนะครับโอ้โหโดนไป1เม็ดอะ
El Lampung Warriors parece que aún no ha despertado en el partido.
บอกเลยเกมนี้มีย้ำว่ะ นับเด็กแมนยูแม่งเอาเรื่องว่ะดูเบคแฮมเบคแฮมทำชิ่งก่อน
Están como atolondrados. Confieso que no me esperaba lo que acaba de pasar.
แล้วแทงดูแทงไปหลุด แทงไปหลุดดูแล้ว
Pensaba que el partido nos iba a desatascar hasta más.
ยิงยิงแล้วจำอ้าวไอสัตว์เอ
¡Buen balón!
้ ย
Bien jugado.
โหพี่เบค ยิงด้วยซ้ายไงเลยแบบมันไม่เข้าข้อนะมันไม่เข้าข้อจริงๆแล้วน่าจะเข้าไปแล้ว
Han pasado 15 minutos.
มา คันโตน่าดูโอ้โหลอดดักไปทีแต่ไม่ผ่านนะครับ
Pase hacia la derecha.
นะอันนี้ผมเล่นแบบฮาๆนะไม่ได้ซีเรียสนะก็แต่ว่าชนะอยู่แล้วแหละนี่วารานมาที่เฟอร์ดินานด์ยกไปที่วานบีวานบีวานบีมงมาที่เฟชเชอร์เฟชเชอร์แทงมาที่สโคพอลสโคพอลสโคขึงไว้ก่อนขึงไว้ให้เบค
Colarla. Scholes.
แฮมเบคแฮมทำชิ่งกับพอล
Vuelca hacia la derecha.
เบคแฮมทุ่มมาที่สโคสโคนี่หลบไปทีหนึ่งแล้วเปิดโหมด
¡Avanza!
gaming โชว์เปิด
¡Y pone el centro!
โหมด gaming โอ้โห เปิดโหมดจริงๆ ต้องให้เบคแฮมนะเป็นตัวเปิดนะเบคแฮมมันจะเปิดดีกว่านะแล้วตอนนี้
Bien visto ahí.
gameplay ตอนนี้คือเปิดโหมดนี้มันดีขึ้นเยอะนะโอเคยังเก็บบอลได้นะครับวารานยกมาที่โอ้โหเกือบไม่ผ่านนะ เนี่ย
Por si no se acordaban, sigue siendo un gol lo que separa a los dos equipos.
โอเค มิเคล มิเคลมิเคล ดึงก่อนดึงก่อนดูชั้นเชิงดูชั้นเชิงพี่โอ้
El luminoso marca 1-0.
โห ไอชิบหายประตูออกมากูไม่เห็นแม่งยิงไกลไปแล้วนี่ดูมิเคลเปิดโหมด
¡Se va solo!
gaming โปละควรดูเบค
Ese balón va... ¡Cabezazo!
เรียบร้อยอันนี้น่าจะไม่มีอะไรครับโอ้เรียบร้อยครับมิคาเอลโหนี่ตัวแบบตัวซื้อนะ
Eso es saque de banda.
ตัวซื้อแบบไม่กี่บาทนะ ของดีเลยอะมิคาเอลคือแบบตัวซื้อไม่กี่บาทแต่ว่าโอ้โหถือว่าเล่นดี
Tiene espacio por la banda y levanta la cabeza en busca de opciones.
มากนะเป็นตัวแบบ full แมนยูผมว่า สวยเลย overall 102 ได้เรียบร้อยวันบีโอ้โหวันบีเกมรับแน่นนะแต่ว่าเกมบุกนี่
Bien, no se complica y la despeja.
ไม่ เอานะไม่เอาเลยคันโตน่าคันโตน่าลูนี่ลูนี่
Rodri Hernández.
เจ้าพอสโคหูดูวันบีเกมรับดูเกมรับวันบีนะวันบีนี่เกมรับคือแน่นปึกนะนี่คือแบบตัวแบบไม่ได้ตัวไฮไลท์ไม่ได้ตัวแบบตัวเก่งกาจอะไรอะนะครับตัวธรรมดานะโอเคเฟชเชอร์มาที่ลูนี่ลูนี่ทำชิ่งก่อนแล้วออกมาที่เบคแฮมเอ้ยไม่ใช่เบคแฮมพอสโคพอสโคคืนมาที่คันโตน่าคันโตน่าปาดไปที่ลูนี่ซัดตุงตุงเรียบร้อยตุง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 โอ้โห
¡Ahí se va! ¡Messi! ¡Rodri! ¡Entrega filtrada! Encuentra un espacio delante ¡Gol! ¡No desperdicia la oportunidad!
เอาไอสัตว์เอ้ยล้ำหน้า โอ้ คู่แข่งเปิด2หลอด2หลอดก็หลับดิครับเปิด2หลอดนี่คือแบบโอ้โห
El Lampung Warriors logra conectar sus
ไม่ไหวอะบอกเลยเปิด2 หลอดตั้งแต่ต้นเกม อะ บัตรซบบัตรซบโอ้โหเป็นช่องเลยฮาซาเป็นช่องเลยดูวันบีโอ้โหอาบีไอ้ซื้อ เกือบโดนออกหลังไปหมดเวลา
La reacción del portero ha sido soberbia.
เฮ้ย2 หลอดแม่งทำงานว่ะ 2หลอด แม่งทำงานว่ะเฮ้ยใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อนลูกพ่อโอ้โหเล่นสั้นด้วย
Increíble cómo llegó a sacarla. Eso era un gol cantado, ¿eh?
เทนไอเทน
Deciden aprovechar el ancho del campo.
ไอเทนแม่งทรยศกูละไอเทนโอ้ดีมากโอ้เบคแฮมเบคแฮมโอ้เบคแฮมขึงมาก่อนขึงมาก่อนเออดีเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนเออจบครึ่งแรกไป ไม่รู้ละเกม นี้ยังไงก็ตาม
A ver, solo les falta definir mejor en el último tercio.
นะ ลูนี่ ต้องมี 1 เม็ดต้องมี1เม็ดอะต้องแบบตุงๆให้ได้ป่ะมาที่เวลูนี่เวลูนี่ขยี้
Veremos si pueden hacerlo. El Manchester United gana 1-0 gracias al único tanto del encuentro.
ใจดู skill เลี้ยงไม่ค่อยมีแต่กดไป ก่อน
Vamos al descanso.
โอ้แล้วปั่นโค้งแม่งเลยไหมปั่นโค้งหูติดบล็อกว่ะคือถ้าเกิดเหลี่ยมเนี้ยแต่ลูนี่ปั่นโค้งก็ไม่ได้โหดนะ
Pelota larga.
เอออาจจะไม่เข้าแหละมาเฟอร์ดินานด์วันนี้ยังไม่ได้ออกลูกหลุดลูกรั่วอะไรนะครับยังถือว่ายืนเกมรับแน่นปึกนะเรียบร้อยสโคมาที่เฟชเชอร์เฟชเชอร์มาที่คันโตนาคันโตนาออกปีกไปที่เบคแฮมพี่เบคพี่เบคพี่เบคลองยิงเองดูโอ้โหตุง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 โอ้ยไม่ล้ำนะน่าจะเข้าแล้วแหละเออดีมาก ตุงตุงครับผมเรียบร้อย2เม็ดนะคุณนโมนะชื่อในเกมของคู่แข่งนะนโมไอชื่อหลังอ่านไม่ทันว่ะ
Justo lo que estaban buscando.
มิเคลโอ้โหยามาแล้วดูเฟอร์ดินานด์โอ้ เป็นไง
Para sus intereses.
ดูชั้นเชิงนี่ดูอันนี้ชั้นเชิงคลึง นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงน้องๆพี่เกษ
El portero se lo ha currado, ¿eh? Pero ni con esa ha sabido manera.
มไปที่ มิเคลมาที่เวลูนี่ขยี้ใจลู
Madre mía, qué mala pata, ¿eh? No me lo creo todavía, ¿eh?
นี่ฝาก
Ahora, eso sí, mérito del delantero.
เพื่อนก่อนรอ ก่อนเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนวิ่งไปดิเออวิ่ง
Hay que estar ahí, como decían.
โอเคนะผมเปลี่ยนเอาพี่โดลงมาแล้วนะทุกคนเป็นเบอร์ 14นะนี่พี่โด
Aprovecha que se ha interrumpido el juego para utilizar su primera ventana de cambios.
มาแล้วพี่โดเอามาเล่นคู่กับเวลูนี่หน่อยตอนแรกใช้คันโตน่าไงแต่ว่าโดตัวนี้เป็นโดแบบตัว epic เอ้ย ตัว
La recibe Van Nistelrooy.
epic ภาคเก่าอ่ะโอ้ร้อยเดียวเองโอ้โหเตะทิ้งเตะขว้าง เปิดให้ โรนัลโดขอซัดหนึ่งตุ่งแล้วกันวันนี้ เบคแฮมมาที่โรนัลโดไปโรนัลโดโอ้โหคู่แข่งแม่งหลุดแม่งรั่วโรนัลโดอย่าเอื่อยอย่าเอื่อยอย่าเอื่อยแล้วยิงโอ้โห เจ็ดโด โยไปหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยลูนี่มาดีใจนะครับสองเพื่อนรักรอเลยเมื่อไหร่จะมี big time โรนัลโด epic โรนัลโดที่เป็นร่างแมนยูบ้างวะ รอจัดเลยอะตอนนี้รอจัดเลยนะอยากได้แบบโรนัลโดแมนยูอะโอ้โหเรียบร้อยดีครับทุกคนจบเกมนะครับคู่แข่งกดหนีไปที่ร้อยนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับน้องๆพี่เก่งไหมเม้นมาหน่อยเก่งไหมล่ะรับรอบต่อไปอยากให้ผมทำทีมไหน full ทีมไหนหรือ play style ไหนนะครับรวมถึงการเล่นและเล่นเปิดโหม่งทั้งเกมเล่นแบบโอ้ไม่มีกองหน้าหรืออะไรก็ตามนะเม้นมาได้นะเดี๋ยวพี่จัดให้นะนี่ก็อยากมาเล่น full แมนยูลองดูบ้างนะครับ